สวัสดีครับ พี่น้อง เมื่อนี้เคยมีเวียกเลยครับมีหยังให้เบิ่งพี่น้อง พูนพี่น้อง สูงสูงต้นยูคาครับ สูงหลายพี่น้อง เวลาลมมา เสียวครับ เสี่ยงต่อการล้มใส่เถียงนากับของงัวของเขยเม็กเมื่อนี้ละเขยเม็กเลยสิจัดการครับพี่น้อง พี่น้องครับ ก่อนที่ตัดเคยก็เตรียมขันหามานะครับ เพื่อทำพิธีขอ อ่าอนุญาตขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพราะว่าเคยเชื่อว่าต้นไม้แต่ละต้นมี อ่ารุกขเทวดาสิ่งสถิตอยู่นะครับเนาะเป็นความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งไอ้เขยเอาลงได้แปดเก้าต้นนะครับ